ยะถาวาริวหาภูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิสิตังมติตังตุมหังขิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโสติระโส ยถา ติโย วิวันชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วาทานิอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุยุปัทวาเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวาสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสทิ ภวันตุเต